ข่าวดี กลุ่มนี้โชคดีมาก ได้รับเงิน เดือนละ 800 บาท กลุ่มไหนได้รับ และขั้นตอนการรับเงินมีอะไรบ้าง ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ผู้ประกันตนลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทผ่านออนไลน์ได้ที่ e-Self Service สำนักงานประกันสังคมแนะขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีเดือนละ 800 บาท สำหรับผู้ประกันตนที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ ผ่านช่องทาง e-Self Service มีเพียง 6 ขั้นตอนง่ายๆ หรือจะเลือกยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศก็ได้ แล้วรอพิจารณาอนุมัติการสั่งจ่าย สำหรับ 6 ขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรผ่าน e-Self Service มีดังนี้ 1. เข้าเว็บไซต์ประกันสังคมที่ www.eso.go.th 2. กดเข้าสู่ระบบผู้ประกันตน 3. เลือกระบบ e-Self Service 4. เลือกขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม 5. เลือกสงเคราะห์บุตร 6. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วอัปโหลดเอกสารได้เลย ทั้งผู้ประกันตนสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนประกันสังคมโทร 1506 ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ